อ่ะดูตัวอย่างการหารพหุนามนะครับ หลักการหารพหุนามแบบตั้งหารก็คือ หนูจะต้องเอาตัวแรกของตัวตั้งเนี่ย x กำลัง3เนี่ยตั้งหารตัวแรกของตัวหาร x กำลัง3หาร x ได้เท่าไหร่ ได้ x กำลัง2ใช่ไหมครับ x กำลัง2เราจะใส่ x กำลัง2ด้านบนตรงนี้ใส่ x กำลัง2พอเรารู้แล้วว่าเราต้องใส่ x กำลัง2เนี่ยเราจะเอา x กำลัง2เนี่ยมาคูณ x และ x กำลัง2มาคูณ1นะ x กำลัง2คูณ x ได้ x กำลัง3ตรงนี้นะครับ x กำลัง3 x กำลัง2คูณ1เป็นบวก x กำลัง2 2บรรทัดนี้ลบกันนะครับทีนี้วิธีลบ x กำลัง3ลบ x กำลัง3เนี่ยหายไป พจน์แรกเนี่ยมันจะหายไปเสมอนะครับแล้ว x กำลัง2ลบมาชนบวกตรงนี้กลายเป็นลบใช่ไหมแปลว่ามันได้ลบ x กำลัง2ลบ x กำลัง2ตัวนี้จะเป็นลบ 2x กำลัง2ทันนะ ดึงลบ 10x ลงมาดึงลบ 10x ลงมา ขั้นตอนเหมือนเดิมคือเอาตัวแรกของตัวตั้งลบ 2x กำลัง2เนี่ยหารด้วยตัวแรกของตัวหารหารด้วย x แปลว่าเราต้องรับอะไร รับลบ 2x หารกันนะลบ 2x ใส่ด้านบนตรงนี้ เหมือนเดิมครับเอาลบ 2x มาคูณ x ได้ลบ 2x กำลัง2ลบ 2x มาคูณบวก1ได้ลบ 2x ลบกัน ตัวแรกมันเครื่องหมายเหมือนกันถ้าลบกันก็คือหายไปเสมอถ้าเราหารถูกนะครับทีนี้ลบนี้มาชนบวกลบชนลบเป็นบวกแปลว่ามันได้ลบ 10x บวกกับ 2x เหลือลบ 8x โอเคนะส่วนใหญ่นักเรียนจะผิดตรงนี้แหละตรงลบชนลบตรงเครื่องหมายนี่แหละนะครับแล้วก็ดึงตัวสุดท้ายลงมาดึงลบ8ลงมานะครับ ขั้นตอนเหมือนเดิมเอาตัวแรกของตัวตั้งลบ 8x ตั้งไว้แล้วหารตัวแรกของตัวหารหาร x เราจะรู้ว่าเราต้องรับลบ8 x ตัด x เนาะใส่ลบ8ด้านบนลบ8คูณ x เป็นลบ 8x ลบ8คูณบวก1เป็นลบ8ลบกันบรรทัดด้านบนกับด้านล่างเหมือนกันแปลว่าลบกันเหลือ0ข้อนี้หารลงตัวครับ คำตอบคือตัวนี้นะ x กำลัง2ลบ 2x ลบ8นี่คือวิธีตั้งหารยาวนะครับพหุนาม